นี่เลือดเต็มปิบเลย
私も敵側に比べて決めました。
ไปอยู่ไหนมาล่ะเนี่ย หลบแป๊บ
武田の命運は
อุ้ยยังไม่หมดเหรอ
もはや
โอเคครับทุกท่านทุกเกมเราจะมาเล่นเกม Samurai Warriors ภาค 5 ในเนื้อเรื่องของโอดะโนบุนากะ chapter ที่ 6 Part ที่ 46 นะครับ ไปลุยกับทาเคดะคัตสึโยริ เป็นลูกชายของ ชินเกนนะครับ
岡部元信を討って
หลังจากชนะโอคาเบะโมโตโนบุและพิชิตปราสาททาคาเคนจิโนบุนากะและเอสึก็บุกไปที่ไคซึ่งเป็น
高手忍城を落とした信長と家康は、武田家の本拠がある甲斐へと兵を進める。
ที่ตั้งของกองกำลังหลักของทาเคดะ
一方、
ในขณะเดียวกันตระกูลทาเคดะก็เริ่มแตกแยกเนื่องจากผู้ติดตามเริ่มสูญเสียศรัทธาในตัวคัตสึโยริ
武田家中では元信を救えなかった勝頼への不信感が強まり、結束が崩れつつあった。
ซึ่งไม่ส่งกำลังเสริมไปช่วยโนโตโนบุจากการตาย
勝頼は窮地に立たされながらも、
คัตสึโยริ
武田の家名を守るため新府城にこもり、
ยังคงมุ่งมั่นที่จะปกป้องชื่อของทาเคดะแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่
信長らを迎え撃つ姿勢を見せる。
คัตสึโยริก็ซ่อนตัวอยู่ที่ปราสาทชินปูและเตรียมพร้อมที่จะ ยืนหยัดต่อสู้กับโนบุนากะ
奥州征伐。
พิชิตไค ใครนี่เป็นแคว้นนะครับไม่ใช่ชื่อคน หรือไม่ใช่คำถามอะไร
兄上の狙い通り、
ตามที่ท่านพี่ได้วางแผนไว้
武田家中には動揺が広がっているようです。
ดูเหมือนจะมีความขัดแย้งในหมู่ทาเคดะ
忠臣として名高き岡部を見捨てたのだ。
พวกเขาละทิ้งโอคาเบะ ผู้ติดตามที่ภักดีของเขาเหมือนหมา
武田に先がないことを
แม้แต่ทหารที่ต้อยต่ำที่สุดก็ต้องรู้ว่าทาเคดะไม่มีอนาคต
誰もが思い知っただろう。少し揺さぶれば
คงไม่มีอะไรมาขัดขวางพวกเขา
こちらに寝返る将も少なくあるまい。
ที่พร้อมจะกระโจนเข้ามาหาเรา
追い詰められた勝頼、
มาดูกันว่าคาซึโยริ
どう出るか。
จะทำอะไรเมื่อเขาไม่มีทางให้หนี
何にせよ
ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด
この戦で武田は終わりよ。
ในตอนสุดท้ายของการต่อสู้นี้ทาเคดะจะไม่มีต่อไป
はっ、ついに決着の時
ขอรับในที่สุดก็ถึงเวลาที่ข้าต้องจัดการเรื่องนี้แล้ว
ですね。
โอดะก็ยังมีตัวละครเท่าเดิม ไมดะ ฮิเดโยชิแล้วก็ ชิบะตะมันไปไหนกันหมด โนบุนากะมาตวง
乱世の理、
อีกตัวหนึ่งก็
壊し尽くそうぞ。
เยสึ ปะ
兄上のためならば。
ลุยกัน ทั้งสองแม่ทัพ มาจัดการกับใครกันดีกว่า เมื่อกี้อาวุธระดับ9นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ มีดีกว่านี้ไหม มีดีกว่านี้แต่ว่าไม่ได้อัพมาไม่เป็นไรเอาเท่านี้ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่โอ้โห skill มันเยอะนักอะ ไม่มีอะไรให้อัพโนบุนากะล่ะ พอดีเหมือนกันเต็ม เลเวลอัพไม่ได้อันนี้ก็เต็มไม่ใช่ไม่เต็มแต่ว่าไม่รู้จะอัพทำไมเพราะอาวุธยังไม่ถึงระดับ S โอเค งั้นก็ไป มาดูตัวละครฝั่งเรานะก็มีโอดะโนบุนากะนะครับ โทคุกาวะเยสึฮอนดะทาดากะสึ ฮัตโตริฮันโซ ยาสึเกะ หมดฝั่งนู้นก็ ทาเคดะคัตสึโยริ โอเคมีตัวเดียว หมดแค่นี้ลุยเลย ประวัติก็ยังไม่มาเมียนเดิม โอ้ว่าไงล่ะ นินจา
先の戦で
เออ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 
武田の将は勝頼に失望したはずだ。
หยาเฮ้ยหยา
敵の寝返りを誘いつつ
โอ้ไม่ถึงต้องหนุนเออเออเออ
勝頼を追い詰めるぞ。まずは眼前の敵兵を圧倒し、
เฮ้ย เออ
戦意をそぐのだ。
เออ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 อย่า ฮ่า เออ
こたびは私も前線に立って戦う。
อย่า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 
本陣の守りは頼んだぞ。
เอาไป
お任せを。
200ตัวสบายบือครบแล้วด้วย เออ เออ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 เอาเด้เอาเด้เอาเด้
十分。これで我らに寝返る者も出てくる。
quest ให้มันมาเยอะๆหน่อย มาเยอะๆหน่อย
武田に味方したとて先はない。
หมดยัง
我らが新府城へ案内いたぞ。
อยู่นี่เออเออเออไอ้ยัยยัย ยา
まずは木曽が願え。
ไม่โดนใครเลยหาประตูเปิดแล้วมา
城への道は開けて、
ลุย ยา
一息に陥落せしめよ。
小口を抜かれただと。騎馬隊を出せ。敵の進軍を止めるのだ。
武田自慢の騎馬隊か。
หลบไป หลบไป
来るなら来やがれ。
ตายยากตายเย็นนักนะ
俺らがまるっと潰してやるぜ。
ไม่ว่าจะฆ่าสักกี่ครั้งมันก็ไม่ตายสักทีนะไอ้ ทาเคดะเนี่ย
周りの砦を落とし、
เฮ้ย
城を孤立させよ。
ทหารมาวันนี้เราจะปราบทหารม้าด้วยปืนไฟ
年は
เผา
二人とも
เฮ้ย
城には入らせるものか。
เอ้ยโอ้ย
諦めろ。
หลบไป บอกให้
逃がさん。
หลบไป
勝頼様、
อย่า
この城を捨てお逃げください。武田の命脈を保つため
ฮ่าโอ้
何とぞ。わかった。
เอาไป
私は信繁のもとへ向かう。皆の武運を祈る。
มันจบแล้วทาเคดะตั้งแต่ที่แกทิ้งพันธมิตรของพวกแก
勝頼が逃げたぞ。
มันก็ไม่มีใครเชื่อใจแกแล้ว
鉄道隊、
ไอหมอนี่ตายยากเนอะ
急ぎ勝頼を追うのだ。
ที่ดาบระดับ9นะเนี่ย
年は
มา
私が
信長様、お見事です。
เฮ้ย ค้าง
山
โอ้อย่างนี้ต้อง save เผื่อไว้ก่อน
田の兄弟が
กด save ไม่ออกโอเค
敗れたか。私が出るほかあるまい。
เฮ้ยหยอ จ้าไม่โดนเลย คือมันแบบโจมตีตรงๆอะนะ
我が父
เอาดิ
信玄より告げし勝負の魂に
หง่าจ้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 าโถ่เอ้ยม้ามันไม่สตันมันวิ่งของมัน
貴様らを撃つ。かかってこい。
โอ้โห พุ่งไปข้างหลังพุ่งไปข้างหน้าเอาทางไหนกันแน่เอาสักทางไหมล่ะเอาไปแล้วล่ะ เอาอีกตัวนึงอยู่นี่
討ち死に。
ย่า เฮือ ยังไม่ตายอีก
三方ヶ原では散々な目に遭わされた。
เย้ยเย้ย เหี้ยเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะตาย
今となってはもう俺たちの敵じゃねえな。
มา พลปืน เงาอยู่คนเดียวเหรอเหงาไหมเหงาไหม อย่าโอ้ เอาสิเอาสิ เฮ้ย มันกันเก่ง เอา
もののふなのだ。
หมด
討ち死に。
เรียบร้อยทีนี้ข้างบนต่อ ไป อีกแค่
一丁前にやるじゃねえか。
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
これで城攻めに注力できよう。
หมดเรียบร้อย
激しく攻め立てよ。
ได้พี่ โอเค
任せておけ。
เฮ้ยโอ้โหอึดจัดเลยอ่ะ เก่งเกิน
間もなく城を落とせよ。
หมดสักที โอเคทีนี้ก็ลุยต่อ
攻め手をさらに厳しくせよ。
ทางไหนที่เข้าได้โอเคได้ทางนี้แล้วด้วยโทคุกวะ อย่า
すでに俺はこの城を死に場所に定めておる。
หลบไป ไป เดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้โอเค
武田は終わる。
หลบไปครับ
出るぞ。
ทางนี้ทางนี้
敵の追撃を打ち払い、
ผิดทางโทษ
勝頼様をお守りするのだ。
โอ้ มึน
開門。
โล่เพียบเลยหน้าไถ จัดดีจัดดี
我らの進軍を邪魔する者に容赦はいらん。
จัดดีจะมาคุ้มกันเหรอ จะหนีไปไหน
なで切りにせよ。
ไม่มีที่ให้เจ้าหนีอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้บ่อยมาก อย่า เอาได้เอาได้เอาได้เอาแด่
少しでも時を稼がねば。
เฮ้ย
別動隊は織田勢の本陣を襲え。
เอาอะไร
敵襲だと。武田勢にまだそれほどの余力があろうとは。
เนี่ย ฟาด yeah
敗走。
地獄で食いよ。
ไง ไงไม่มีใครมาขวางเราใช่ป่ะ
ここまで来れば
อ้าว โล่เหรอ
もうすぐだ。
เอา ลงไปเคลียร์แน่
信繁のもとにさえたどり着けば。
อย่า
開門。ここは私が。
มาเคลียร์ตัวบ้าง
道は開く。
เอ้ยเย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 ้ยอย่า
急ぎ山中を進み、
เอาดิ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 
勝頼を討て。
เฮ้ ไม่ตายเว้ยเฮ้ย
味方本陣を落とされては戦にならん。
เฮ้ยไปไหนอะ ไปไหนอะเพื่อนรอหน่อย
早々に敵を始末しろ。
รอไปกองเพียบกองอยู่ตรงนี้เพียบ200ตัวตรงนู้นเหรอ
で、
ฝากด้วยนะลูกะ เฮ้ยเย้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 ยา
今だ、打って出るぞ。これが敵勢を退ける最後の機会と心得よ。開門。
เอาสิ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 
やはり伏兵がいた。ひるまず迎え撃て。
ไปไงต่ออ้าวมี quest พอดี ไหนไหน
どうして逃げ出した勝頼に何ができる。
หวัดดี อย่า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 
信長殿に降伏を申し入れよう。
เอาเอา
穴山も寝返ってきた。
เอา เอา เข้ามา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 
奴は何か使えそうだ。
一門の穴山殿までも織田に下ったのか。
อย่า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 มีแค่2ตัวนี้ใช่ไหม
勝頼様を救うことなど。
ไม่มี มี 3ตัวนี่หว่า
信繁、ここを開けてくれ。
หมดยังเหลือ2โอเคไอหมอนี่เลือดเต็มปิบเลย
私も敵側に下ると決めました。
ไปอยู่ไหนมาล่ะเนี่ย หลบแป๊บ
武田の命運は
อุ้ยยังไม่หมดเหรอ
もはや尽きたのです。
นึกว่าหมดแล้ว เอ้ยเย้ยเย้ย ลุยเลย
お前まで私を見捨てるのか。
勝頼様も武田も俺たちが守り抜く。
อีกตัวหนึ่งมันไปอยู
命に代えても
่
勝頼様の活路を開くぞ。
ไหน อยู่นู่นเอง รอประเดี๋ยวหนึ่งรอประเดี๋ยวหนึ่งมาแล้วข้ามาแล้ว
己が決断に命を賭している。
เรียบร้อย มีใครซ่าอีกไหม
負けるわけにはいかぬ。
โอเคขอเคลียร์ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะ
任せておけ。あとは勝頼を撃つの。
จะถึง 100ตัวแล้ว อะไรมันจะไวปานนี้
進め。
เย้ จะ1,000ตัวแล้วเว้ย
脆いな。
ดืดจ้วง เกิดมาเยอะๆหน่อยครับไม่มีทหารพอ ให้ทำ quest เย่1,000ตัวแล้ว
脆いな。
เย้
我は無双。
ข้าคือราชาปีศาจ
すべてを壊し尽くす魔王よ。
ผู้ทำลายล้างทุกสิ่ง มันไม่มีทหารนะออกมาอีกเลยดิ สงสัยต้องไปฆ่าทางอื่น อย่า ครบแล้ว
俺は止まらん。
เรียบร้อย
ここは私が。俺の役目を全うせねば。
มาคัตสึโยริ เข้ามา
本陣はわしが死守する。
อย่าฮ่า เอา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 
逃れることはできぬか。
เอา เอา
せめて武田の名に恥じぬ戦を。
เอา มา อย่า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 
ここで果てるわけ
อย่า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  เอาสิ เอาไหนวะ
勝頼殿を
เฮ้ยไปไหนไปไหน
敵を内から崩す。
ตายซะ เพื่อ
信長様の思惑通りです。このやり方
เรียบร้อย
武で圧倒
แทนที่จะใช้กำลังบทขยี้ขยะเพียงอย่างเดียวเขาเกือบเลือกวิธีแก้ปัญหาที่ได้ผลถาวร
信長様
ท่านนาบูถุยท่านโนบุนากะช่างเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆท่านพ่อ
やはり私では
ข้าไม่สามารถ
武田を
ปกป้องตระกูลทาเคดะไว้ได้
討ち死に
บุจิจิดิ จะว่า
武田との長い戦いが
การต่อสู้อันยาวนานกับทาเคดะ
ようやく終わったのですね。
ก็จบลงสักที
武田家は
ตระกูลทาเคดะเป็นสัญลักษณ์ของความวุ่นวายในยุคสมัยเก่า
もっと早く
บางทีพวกเขาควรถูกกำจัดให้หมดเร็วที่สุด ไปเลยพวกโหโบราณ นะ ว่าไง
武田家が滅んだことで
กองทัพทาเคดะล่มสลายตระกูลโอดะจะขยายวงกว้างไม่เพียงแค่ไคเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชินาโนะซุรุกะและยังโคสึเกะด้วย
いよいよ兄上の
วันที่ท่านพี่จะครอบครองแผ่นดินนี้ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ข้าแทบทนรอไม่ไหวเลย
毛利を潰さねば
คู่ต่อสู้คนต่อไปของเราก็คือโมริ
俺は京へ戻るゆえ
ข้าจะกลับไปที่เกียวโต
後の始末は任せ
ข้าขอฝากทางนี้ให้เจ้าจัดการแล้วกันขอรับ ฝากด้วยนะ อะไรคุมเขตใครต่อไปเลย เย่ยังได้เอสอยู่ ไม่รู้ไปอัพสักตัวเลยล่ะ อาวุธยังกากเหมือนเดิม
武田を滅ぼし
ทาเคดะ
古き乱世の象徴を
เราจึงอำลาร่องรอยของยุคสมัยเก่าที่ปั่นป่วนอีกครั้ง
が
แต่ก็
まだ終わらぬ。
ยังพักไม่ได้หรอก
毛利
โมริงั้นเหรอขอรับ
毛利は確かに
โมริยังคงเป็นศัตรูที่น่าเกรงขาม แต่การทำลายเพียงอย่างเดียว
จะ
ไม่ทำให้เกิดความโกลาหล
では
แล้วเมื่อไหร่
終わりますか。
มันจะจบล่ะ
今この乱世を
เมื่อความวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนี้ ไม่มีอีกต่อไป ความวุ่นวาย ถ้าเช่นนั้น เขาเป็นใคร
この俺よ。
ก็ข้าไง
今や織田信長
โอดะโนบุนากะผู้กำหนดความวุ่นวายในโลกนี้
信長を壊して
การทำลายโนบุนากะอาจทำให้โลกนี้หลุดพ้นจากความวุ่นวายในที่สุด
そしてその最後の大仕事を託せるの
มีชายคนเดียว ที่ข้าสามารถมอบหมายงานสุดท้ายนั้นได้
ただ一人。
แล้วคนนั้นคือใคร
信長様のおっしゃっている
ท่านโนบุนากะท่านพูดอะไรอ่ะ
この安家にはよく
ข้าไม่เข้าใจเลย
わかりません。
เฮ้ยหัวเราะด้วย
で、
ช่างมันเถอะ
あるか。よい。
สักวันหนึ่ง
いずれ安家にもわかろう。
เจ้าเองก็จะเข้าใจ พูดกำกลวมด้วยนายเนี่ย ยะ อาเคจิ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกเหมือนเดิมโอเคครับ part นี้ผมขอจบที่ก่อนกันนะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเดินไปเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย